สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับผม Man kosin ครับวันนี้มาพร้อมกับฝนตกหนักเลยนะครับก็หวังว่าช่วงเย็นวันนี้ที่ฟุตบอลไทยลีกเตะกันสามคู่ฝนจะไม่ตกนะฮะจะได้เกมสนุกนะครับวันนี้ไทยลีกก็มีแข่งขันกันสามคู่นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันทีละคู่เลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์เพจ Man kosin ครับติดตามได้นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ แอด แอดมาคุยกันได้ครับที่ แอท แมนโกสินทร์ นะครับภาษาอังกฤษตรงตัวนะฮะมีแอดข้างหน้าด้วยวันนี้ครับไทยลีกก็มาเริ่มวิเคราะห์กันนะครับในเกมระหว่างสมุทรปราการซิตี้ เอฟ ซี ครับเจอกับทางโปลิศเทโรทั้งสองทีมก็เพิ่งจะเตะบอลถ้วยกลางสัปดาห์มาครับสมุทรปราการนี่พลาดท่าตกรอบเลยนะครับเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็แพ้จุดโทษให้กับสงขลา เอฟ ซี ก็ถือว่าเหนื่อยด้วยเพราะว่าเดินทางไปสงขลามาเกมนี้ก็กลับมาไปเจอกับทาง ทางทีมเทโรนะครับซึ่งก็ได้กำลังใจมาแล้วครับจากการที่ชนะแบงคอกยูไนเต็ดถึงบ้านนะครับ หนึ่งศูนย์ เกมนี้ทางการจัดทีมเนี่ย เจ้าบ้านนะครับอย่างทาง สมุทรปราการเองนะครับรวมถึงเทโรก็คงจะมีการ rotate ผู้เล่นพอสมควรนะครับนัดที่แล้วใช้ตัวหลักลงเล่นในฝั่งของปราการจะไม่มีซามูเอลโรซากอนซาเวสครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าก็ได้ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์มายืนเป็นกองหน้าเล่นรวมกับพัสพลเฉิดวิจิตรนะครับแล้วก็ไดสเกะซากาอิในแนวรุกส่วนในดาวกลางเนี่ยก็จะมีพวกยูโตะโอโนะเล่นกับนพพลพลคำนะครับเซนเตอร์ก็อลิสเฟโรวิชเล่นได้เหมือนเดิมจับคู่กับสรายุทธสมพิมพ์นะฮะตัวหลักๆชัยวัฒน์บุราณก็พร้อมเล่นได้ ส่วนในฝั่งของ เทโรครับการจัดทีมเนี่ยจะขาดสองเซนเตอร์ครับทั้งเฉลิมศักดิ์อักขีแล้วก็ชุมพลบัวงามติดโทษแบนนะครับสะสมใบเหลืองครบสี่ใบพอดีนัดนี้ก็จะเอาเลสลี่อับโบถอยมาเล่นเซนเตอร์กับไอแซคคอนนี่นะครับแนวรุกก็จะมีธีรเทพวิโนไทยมีเอวันโดรนะครับเอวันโดรที่เพิ่งจะยิงใส่ แบงคอกมานะครับรวมถึงวีรพัฒน์นินบุรพาก็เป็นทางเลือกเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเทโรผมว่าจริงๆเนี่ยอาจจะนอกจากเหนื่อยน้อยกว่าเพราะว่าไม่ต้องเตะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็กำลังใจด้วยบวกกับการเดินทางที่ไม่ไกลนะครับนะฮะนัดนี้น่าจะได้เปรียบในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายและก็เรื่องของสภาพจิตใจผมว่าปราการที่ไม่ชนะมาตั้งแต่ก่อนเริ่มเลกสองเนี่ยตั้งแต่ช่วงเลกแรกก็ไม่ชนะมา ห้าหก เกมแล้วเนี่ย น่าจะยากหน่อยครับในการที่จะเอาชนะนะครับเพราะว่ายังจูนการเล่นระบบของโค้ชใหม่อย่างโยชิดะอยู่เลยดังนั้นเลยเชื่อว่าเทโรมีโอกาสที่จะเก็บหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยแล้วก็ลุ้นถึงสามแต้มเต็มได้มากกว่านะครับคู่นี้ผมก็ยังเชื่อใจฝั่งของโปลิศเทโรครับว่ามีลุ้นมากกว่าแน่นอนนะครับ อ่ะส่วนคู่ต่อมาครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้พีทีประจวบกับเชียงรายยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะใกล้เคียงกันนะฮะพีทีประจวบเนี่ยหลังจากที่เริ่มเลกสองมาแพ้มาสองเกมติดเลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเกมรุกอย่างสุนิสะอาดเข้ามายังจูนกันกับทางวิลเลมโมต้าไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับในแนวรับก็คงจะเล่นหลังสามนะครับอีกครั้งหนึ่ง คงไม่ได้ใช้ <coughs> กัปตันกิฟนะครับ วันเฉลิมยิ่งยงไปยืนแล้วล่ะคงจะต้องใช้นุกุลกิจครุฑใหญ่นะครับใช้พวกทางประวินวัฒน์บุญยงมาเล่นเซนเตอร์ที่เป็นอาชีพบ้างนะครับแล้วก็ทิตวีอักษรศรีทิตธรอักษรศรีพวกนี้ ในแนวรุกก็ก็ยังต้องใช้งานทั้งโมต้ากับสุนิสาอัดและเกมนี้ก็แพทริกไกรเชลร่างกายไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับก็พิชาติเดนหมานลงเล่นแทนส่วนฝั่งของเชียงรายครับเกมนี้ได้กลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับสำหรับทางศิโรจน์ฉัตรทองก็น่าจะออกสตาร์ตตัวจริงเลยนะครับน่าจะเล่นร่วมกับเกตซันศูนย์หน้าบราซิลเลยแดนกลางก็ยังมีพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับศิวกรเตตระกูลที่จะคอยสร้างสรรค์โอกาสจังหวะการเข้าเกมต่างๆนะครับแล้วก็คาโตะกลางชาวญี่ปุ่นอีกคนนึง แนวรับก็มีบินเนอร์เฮลิเก้นะครับที่จะยืนปักหลักนะครับเล่นกับทาง สารวุฒินะฮะอินแป้นแล้วก็ทางขวานี่ก็จะใช้นิโพเสลานนท์คอยขึ้นเกมริมเส้นนะฮะอาจจะมีโชติพัฒน์พุ่มแก้วขยับขึ้นมาเล่นแดนบนด้วย คู่นี้ผมก็ยังมองว่าประจวบยังชนะยากนะครับเพราะว่าดูแล้วเกมรุกยังสร้างโอกาสได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็การเล่นร่วมกันของผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เสริมเข้ามาเยอะก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ขณะที่ฝั่งของเชียงรายอาจจะยังดูฝืดๆบ้างแต่ว่าก็ยังมีประสบการณ์จากตัวทีมชาติที่ ทรงบอลเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับระบบการเล่นชัดเจนอยู่แล้วน่าจะครองบอลได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นถึงบุกมาสามแต้มได้เลยนะครับสำหรับทีมกวางโซ้งอย่างเชียงราย มาอีกคู่นึงครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ สำหรับสัปดาห์นี้เลยนะฮะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเจอกับหนองบัวพิชยะโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์จะคุมทีมเกมแรกเจอกับโค้ชวังธวัชชัยดวงอ่อนตระกูลของหนองบัวคู่นี้มันมากแน่นอนครับเพราะว่าธีรศิลป์แดงดาก็กลับมาแล้วนะครับเดียโก้ลิซันโตยังอยู่อิกซานฟานดี้ศูนย์หน้าสิงคโปร์ก็กำลังฟอร์มดีนะครับแนวรับเนี่ยก็ได้อันเดตุนเยสนะครับได้วิเตอร์การโซส่วนอีฟานฟานดี้นี่รู้สึกจะยังไม่สมบูรณ์ก็น่าจะเป็นจักรพันธ์ไพศวรรณเหมือนเดิมทางซ้ายต้องมาดูว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ สราวุธใช่ไหมฮะก็จะอาจจะเป็นอภิสิทธิ์โสรดาเพื่อมาขึ้นเกมรุกมากกว่าเดิมทางขวาก็จะเป็นสันติภาพจันงอมเหมือนเดิมกลางมีพวกสารัตอยู่เย็นวรชิตกิติศรีบำเพ็ญนะครับชวัฒน์วีรชาติอ่าและอาจจะมีฉัตรมงคลฮอกกิรีสลับลงมาได้ ในขณะที่ฝั่งของหนองบัวครับตัวต่างชาติอยู่ครบเลยครับเกมนี้ทั้งกองหน้าคู่อย่างบารอสทาเดลี่แล้วก็แฮมิลตันโซอาเลสกลางตัวรุกที่ผลงานดีอย่างเลอสันเทียมราชนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายมามุดนะครับแบ็คปีกทางชาวปาเลสไตน์แล้วก็เซนเตอร์ก็มีแอทอน กลับมาจากพ้นโทษแบนพร้อมจะยืนตัวจริงด้วยนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์และหนองบัวพร้อมเต็มที่ในการมาเยือน บี จี เกมนี้ บี จี เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชก็อาจจะมีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับกับเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของ บรรยากาศในทีมจริงๆก็เป็นโค้ชที่อยู่กับทีมมาตลอดอยู่แล้วนะฮะสำหรับโค้ชง้วนแต่ผมว่าหนองบัวเนี่ยจริงๆสถิติเกมเยือนพวกเขาไม่ดีเลยนะครับซีซั่นนี้นอกบ้านไม่ดีเอาซะเลยเก่งในบ้านซะมากกว่าแต่ว่าการที่เลขสองเสริมตัวดีๆอย่างบารอสเข้ามา อย่างมามุดเข้ามานะครับแล้วก็ได้เซนเตอร์ตัวหลักกลับมาเนี่ยผมว่า บี จี เจาะยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องระวังเกมรุกที่บารอสทาเรลี่ก็อยากจะยิงทีมเก่าด้วยเพราะว่าเคยอยู่กับ บี จี สมัยที่โค้ชโอ่งพามาจากตราด เอฟ ซี อ่ะนะครับเกมนี้ผมว่าบารอสมีพลังแฝงเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็แฮมิลตันนี่ก็เด็ดขาดอยู่แล้ว เกมนี้ผมว่า บี จี ไม่ถึงสามแต้มนะครับมีสิทธิ์เสมอกันสูงเลยแล้วก็จะเป็นเกมที่หกติดต่อกันเลยครับที่ บี จี ไม่ชนะ นะผมว่าเกมนี้หนองบัวมีแต้มกลับไปสักหนึ่งคะแนนนี่ก็เป็นเกมสามคู่นะครับที่วิเคราะห์กันสำหรับวันนี้ก็ติดตามกันได้เป็นประจำครับในวันที่มีฟุตบอลไทยเตะนะครับพรุ่งนี้ก็มาต่อกันสำหรับไทยลีกนะฮะอย่าลืมครับเข้ามาติดตามได้ที่เพจ Man kosin นะครับแล้วก็แอดไลน์เป็นไลน์แอดแอด Man kosin เข้ามาคุยกันได้ในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับบอลไทยเลยครับวันนี้ผมลาก่อน